เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่ไปอย่าอยู่กับที่ นั่นแหละลูกเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่ไป มีดึงซ้ายด้วยดึงซ้ายต่อซ้าย ซ้ายขวาได้หมด ตายแล้วตายแล้วสวย เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่ไป เดินก็ได้เดินก็ได้เดินก็ได้หาจังหวะ หาจังหวะลูกหาจังหวะ ดีนั่นแหละซ้ายขวาได้ มีเดินหน้าเข้ามาด้วยเดินหน้าเข้ามาด้วยเดินมาหาด้วยเดินขู่ด้วย มีก้าวคอสหมัดหน้ามีก้าวคอสหมัดหน้ามีบิดอัพหน้าหลังนะ มีก้าวคอสหมัดหน้า มีบิดอัพฮุก ขาเปลี่ยนเป็นมือซ้ายก็ได้ขาน่ะลูกเป็นมือซ้ายก็ได้ขยับ มือหน้ามือหน้ามือหน้ายกตลอดมือหน้ายกตลอดลูก ขา footwork ฟรีๆขาน่ะ footwork ฟรีๆขาน่ะ ไปทางซ้ายทางขวามีโยกมีหลอกมีไหล เดินได้เดินได้อย่ารวบขาเดินได้อย่ารวบขา เท้าแทนเท้าเท้าแทนเท้า
ไม่ได้โหแบบนี้